จัดไป จัดไป
จัดไป จัดไป
ขี้เกียจเลือก ไม่ดีสักคนเลย
คือจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้ยินเยอะนะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอุตส่าห์จะไปแล้วอ่ะสิ่งที่มันน่าเศร้าที่สุดคือไปเสร็จปุ๊บแล้วไม่ลงเสียงให้ใครเลยฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกน้องๆหรือใครก็แล้วแต่ที่ คิดแบบเนี้ย ก็เลือกที่ไม่ชอบน้อยที่สุดและถ้าเกิดคิดว่าเขาไม่ดีสักคนก็เลือกคนที่คุณรู้สึกว่าเขาจะเข้าไป ทำร้ายประเทศให้มันน้อยที่สุดง่ายๆโดนๆแต่ผิดสุดคืออุตส่าห์ไปแล้วสละสิทธิ์ของตัวเองคนมีแสนล้านคนไม่มีสักบาทยังมีสิ่งที่เท่าเทียมกัน That is สิทธิ์ โอเค
ทำไมคนเบื่อการเมือง
ผมว่าสิ่งที่ทำให้หลายคนเบื่อการเมืองก็คือ ไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยเราไม่เห็น ความแตกต่าง อย่างชัดเจน เหมือนอย่างจีนน่ะทำไมตอนนี้จีนถึงรักผู้นำคนนี้มากเพราะว่าตอนนี้จีนนี่รุ่งเรืองมากเงินเยอะ ทุกคน อิ่มสบายเทคโนโลยีกระฉูดกำลังจะก้าวเป็นมหาอำนาจขนาดประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเขายังกลัวเลยหรืออย่างสิงคโปร์ที่จากประเทศที่ไม่มีอะไรแต่มาวันนี้เป็นศูนย์กลางของธุรกิจของทั้งโลกฉะนั้น ผมว่าสิ่งที่ เรา ไม่อินกับการเมืองเพราะเรารู้สึกว่าใครเป็นชีวิต ของเรามันก็ไม่ได้แตกต่าง ฉะนั้น ก็อยากจะให้คนที่ทุกคนกำลังหาเสียงอยู่ณขณะนี้ อย่าเป็น เหมือนคนขายประกันหรือว่า ผู้รับเหมาบางส่วน คือ เวลาหาเสียงไหว้โอ้โหที่เขายังแซวเลยว่าไหว้ไหว้ไหว้หมดทุกอย่างขนาดขนาดเจอสุนัขยังไหว้ แต่ว่าพอเข้าไปนั่ง พอมีตำแหน่งเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งที่สัญญาไว้ก็ไม่ทำไอ้สิ่งที่บอกโอ้ยมี concern อะไรมีอะไร ก็ไม่ทำซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวผมเองกับคนรุ่นใหม่หลายๆคนก็ ชินว่าตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเห็นสัญญานโยบายดี ไม่เห็นจะมีใครทำได้สักคน ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนะครับแต่ว่าฝ่ายค้านเองที่เวลาอยู่ในสภาโอ้โหตีเขาโชะเชะรู้หมดทุกปัญหาแต่เวลาฝ่ายค้านเองมีโอกาสขึ้นมาเป็นรัฐบาล ก็ไม่เห็นแก้อะไรได้สักเรื่องเลย คือเขาอาจจะแก้ปัญหาอะไรได้แต่ว่าเราในฐานะประชาชนชาวไทยเราไม่รู้สึกว่า โอ้โหเลือกคนนี้แล้วประเทศเรามันมันดีอ่ะหรือแบบโอ้โหชีวิต มันดีขึ้น แล้วก็ ผมรู้สึกว่าปัญหาการเมืองไทยคือเราเลือกพรรคพวกเราเลือกฝั่ง เหนือความถูกต้อง แทบจะไม่เคยเห็นเลยว่าสองพรรคที่แข่งกัน จะบอกว่าเฮ้ย ผมเห็นด้วยกับคุณนะ ซึ่งเราเห็นในการเมืองต่างประเทศบางครั้งเนี่ยเขาสู้กันแทบตายแต่เขายังมีบางนโยบายที่เขาเห็นเหมือนกันแต่ของเราคือ ต่อให้ไอ้นโยบายไอ้เนี่ยมันดีแค่ไหนเนี่ย ถ้ามันเป็นคนละฝั่งก็แย่หรือว่า ถ้าเกิด นโยบายหรือสิ่งการกระทำของคนเนี้ย แย่แต่เนื่องจากเป็นพวกเดียวกันก็เลยดีคือคือ พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าฝั่งไหน ฝั่งไหนถูกฝั่งไหนพวกเราจน ไม่ได้ดูว่าสิ่งที่เขาจะทำ ดีหรือไม่ดี อย่างไรก็ตาม ถอนหายใจทีหนึ่ง อย่างไรก็ตามตราบใดเรายังคงมีลมหายใจอยู่ตราบใดก็ตามที่สมองยังสามารถคิดได้ ก็ ผมก็พยายามจะคิดบวกนะครับว่าสักวันหนึ่งคือตอนนี้คิดคิดแย่ก็ไม่ได้มีอะไรคิดบวกก็ไม่ได้มีอะไรก็ยังคิดบวกอยู่ว่า หวังว่าจะมีสักคน สักพรรค ที่กะจะเข้าไป ทำเพื่อประเทศไทยจริงๆไม่ใช่ทำเพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่คือความในใจที่ทำไมคนถึงเบื่อการเมืองมันเหมือนกับสมบัติผลัดกันชมนะครับ ไม่ได้แข่งกันเพื่อจะบริหารให้ประเทศดีขึ้นแต่เข้าไปเพื่อจะตักตวงผลประโยชน์เข้าตัวเอง ถ้าเกิดสามารถทำให้ ประชาชนเชื่อได้ว่าคุณต้องการจะเข้าไปและเป็นตัวแทนจริงๆไม่ใช่ให้คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่า ภาษีก็จ่ายแพง รถเมล์เก่าเหมือนเดิม อะไรที่เป็นเรื่องของ benefit ของประชาชนแย่เหมือนเดิมรถติดเหมือนเดิม กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมควันเยอะเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมหมดเลยสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมอย่างเดียวคือภาษีที่ต้องจ่ายแพงขึ้น พยายามคิดครับว่าครั้งนี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีขึ้น ก็ได้เนอะ คือคุณต้องให้ อาชีพที่สำคัญอยู่กินอย่างสบายก่อน เอาไปสิครับเงินเดือนสิบล้าน จะต้องเป็นนายกที่ ทำให้งานนายกเป็นงานที่ไม่น่าทำ ทั้งโลกยังคงดูเราเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนา นายกคนนั้นจะต้องทำให้คำว่าไทยแลนด์มีคุณค่าเท่ากับอเมริกาเทียบเท่ากับจีน อย่างประเทศที่เขาเจริญไปแล้วเขาล้มเลิกแล้วนะครับ การสอบ อย่าลืม subscribe มาเป็นครอบครัว Champ Channel และถ้าคุณไม่อยากพลาดโชว์ดีๆแบบนี้ทุกวัน คุณจะเห็นคำว่า subscribe หรือติดตาม กดปุ๊บ ปุ่มแดงจะเปลี่ยนเป็นเทา ภาษาไทยก็จะขึ้นว่าติดตามแล้ว ยังยังยังไม่จบนะ มันจะมีรูปกระดิ่งขึ้นมาให้คลิกหนึ่งครั้ง จบ ง่ายๆ โดนๆ